สงสารรถเลยอะก็บอกแล้วว่าอย่าเอามา
แต่คนนั้นเขาบอกว่าเขาสงสารรถ
ใช่เขาสงสาร่รถอย่า
ใช
แต่ว่าซื้อมารถเขาไม่เคยมาปุ๊บปุ๊บปักปักแถวนี้เลย
เนี่ยมัน
ไอ้ชิบหาย
อัดอัดอัดพี่เจี๊ยบอัดไว้อัดไว้ ไม่เป็นไรแต่อัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้เดี๋ยวส่ง
นี้เดี๋ยวอัดไว้ เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ส่งส่งให้
ทำไมอัดวิดีโอแล้วมันเป็นเลนส์วายวะพี่เจี๊ยบ ทำไมถ่ายรูปมันเป็นแค่จัตุรัสอะ
ไม่รู้
ส่งมาเลย ส่งมา
มันต้องขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลยอะ
จะได้แล้ว
ไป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 
ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย เฮ้ยผมมี traction นะมันขึ้นได้ว่ะ
แล้วแล้วของพี่อะคะ
ของผมไม่มี traction แต่ผมเป็น diff lock
diff lock มันดีกว่าตรงไหนคะ
มันจะล็อกล้อ ล็อกล้อไม่ให้หมุนฟรีครับ ล็อกล้อให้หมุนไปพร้อมกัน
อุ้ยเขาขึ้นได้ไหมน่ะเฮ้ยเอาจริง
ยังไงวะตาดูดิ พี่เดี๋ยวรอพี่คนนั้นขอส่งไฟล์ให้นะพี่เพราะว่าครับ
ๆ เดี๋ยวคงต้อง add ไลน์กันสินะ
อืมแอดน้องคนขับเนาะ
ใช่ add คนขับแหละเดี๋ยวส่งให้คนขับเลย
เออ
แล้วคือยังไงเราต้องอัดไปข้างหน้าไหม เราต้องถ่วงเขาอยู่ใช่ไหม
เออ เราคนกดปิดแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่งไป ให้เขาไปให้เขาขึ้นไปก่อนเนาะใช่ไหมแล้ว
ตัวน้องนั่นแหละ ที่จะไม่ไม่ได้เพราะเขาจะไปแล้ว
เดี๋ยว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 ให้เขาขึ้นก่อนเพราะว่ารถมันส่งนี่กันอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่ะพี่